ค่ะและสำหรับห้องพักที่เราจะรีวิวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องAqua Pool Villa Duplex นะคะก็คือเป็นห้องพักพูลวิลล่าสำหรับ เข้าพัก4ท่านนะคะก็ข้างในจะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาข้างในนะคะ อย่างแรกนะคะที่เจอก็คือนี่เลยค่ะเป็นโซนของเครื่องชงกาแฟนะคะแล้วก็กาน้ำร้อนที่นี่นะคะจะมีเครื่องชงกาแฟของ Nespresso ให้ ห้องน้ำนะคะ มาโฟกัสที่ส่วนอ่างน้ำก่อน จะมีกระจกกั้นและข้างบนก็จะมีเป็น rain shower ให้ค่ะ ต่อมาเราไปดูส่วนโถงตรงกลางก็คือเป็นห้องรับแขกกันต่อ ค่ะและห้องพักแบบ duplex นะคะ ก็จะมีส่วนที่เป็นห้องนอนเนี่ยด้วยกัน2ห้องนะคะ มีห้องด้านล่างตรงนี้1ห้องแล้วก็เป็นห้องข้างบนค่ะ ก็คือจริงๆเหมือนเป็นชั้นลอยที่มีเตียงอยู่ข้างบนด้วยอีก1เตียงนะคะ ตรงบริเวณด้านบนเลย นี้เรามาดูที่ห้องนอนใหญ่ห้องนอนแรกกันก่อนค่ะ ห้องนอนนี้นะคะก็เข้ามาเนี่ยก็จะเจอเตียงใหญ่ๆตรงนี้เลย ใหญ่มากเลย
วิวห้องนี้ก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ
ค่ะและส่วนถัดไปนะคะเราก็จะไปดูห้องน้ำห้องที่2นะคะซึ่งห้องน้ำห้องที่2เนี่ยจะอยู่ในห้องนอนใหญ่ ซึ่งห้องน้ำนี้นะคะก็คือจะกว้างกว่าห้องน้ำแรกมากเลย จะมีกระจกสองฝั่งนะคะฝั่งหนึ่งจะเป็นสำหรับล้างหน้าแปรงฟันนะคะมีซิงค์ล้างหน้าให้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสำหรับแต่งหน้ามีกระจกให้อีกบานหนึ่งแล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย ส่วนถัดไปนะคะจะพาขึ้นไปดูชั้นลอยก็คือเป็นห้องนอนห้องที่2นะคะจะอยู่ด้านบน ค่ะและนี่ก็เป็นห้องนอนห้องที่2นะคะก็คือเป็นบริเวณชั้นลอยของบ้าน ต่อไปเราจะไปดูสระว่ายน้ำด้านนอกกันดีกว่าค่ะเป็นจุดไฮไลท์ของห้องพักประเภทนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูไฮไลท์ของห้องพักที่เป็น type นี้กันนะคะ เปิดผิดทาง นี่ค่ะเมื่อเปิดประตูออกมานะคะจากห้องนั่งเล่นเราก็จะเจอพูลวิลล่า เอาจริงๆพูลวิลล่าที่นี่ใหญ่นะคะไม่ใช่แบบแค่เล็กๆที่ลงไป นั่งเฉยๆ
ไฮไลท์ของพูลวิลล่าที่นี่นะคะก็ คือนี่เลย
ตรงนี้นะคะจะเป็นจากุซซี่เราสามารถลงไปนั่งแช่ได้เลย แล้วก็อีกเรื่องนึงที่เซอร์ไพรส์มากๆเลย
เรามีเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะสำหรับการจอง
ใช
ที่พัก่ในครั้งนี้นะคะ
ก็คือตอนแรกเนาะเราก็จะจอง
โดยปกติเนี่ยเราจะชอบแบบไปพัก ที่ที่มีสระเอ้ยมีอ่างอาบน้ำใช่ไหม
ใช่ปกติเราจะไปพักที่มีอ่างอาบน้ำใช่ไหมคะเราก็สั่งซื้อ bath bomb มาเรียบร้อยเลยแล้วก็ตอนสั่งซื้อเนี่ยก็จะมีความแบบว่าเพิ่งสั่งไปเมื่อ2วันที่แล้วเอ๊ะจะได้รับของทันไหมนะจะมาทันวันที่เราจะมาเที่ยวไหมนะอะไรอย่างนี้เพราะว่าเราคาดว่าอุ๊ยในห้องนั้นเนี่ยจะต้องมีอ่างอาบน้ำให้เราแน่ๆแต่
แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์คืออะไรคะ
สิ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือไม่มีที่นี่ ต้องบอกว่าที่เป็น type พูลวิลล่าของที่นี่นะคะไม่มีอ่างในห้องน้ำเพราะว่าเขาจะให้เป็นจากุซซี่ตรงนี้แทน ทุกคนถ้าจะมาเลือกพักห้องประเภทนี้นะคะไม่ต้องเตรียม bath bomb มานะคะ <laughs> เราเอาลงไปในนั้นไม่ได้นะอันนี้คือบอกไว้เลยว่า แต่ว่าถ้าเป็นโซนที่พักของ La Casetta
ที่เป็นโซนอื่นนะคะพวกทาวน์สแควร์อะไรอย่างเงี้ยก็คือเท่าที่ดูมาเนี่ย
โซนอื่นๆใช่ อันนั้นมีอ่างหมด
จะมีอาบน้ำ
ใช่ของทุกห้องนะถ้าเป็นแบบห้อง2คน
อันนี้อาจจะเป็นความผิดพลาดของเราเองที่ไม่ได้เช็คให้ดีก่อนนะคะก็เลยเซอร์ไพรส์
อะไรประมาณนี้ <laughs>
ไปเต็มๆนะ
สำหรับราคาที่นี่นะคะเข้าใจว่าตัวที่เป็นประเภทของพูลวิลล่าตรงเนี้ยเนี่ยเหมือนจะเพิ่งเปิดใหม่เมื่อช่วงตอนกุมภาที่ผ่านมา ตอนที่เราเข้าไปดูราคาเนี่ยจริงๆเราซื้อมา
คือต้องบอกว่าถ้าเป็นราคาปกติเนี่ย ก็จะอยู่ที่
น่าจะประมาณ
16,000หรือหนึ่งหมื่นหมื่นกว่าๆเนาะใช่ค่ะ
14,000 16,000 ประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นวันเสาร์
ในส่วนของวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเพิ่มราคาขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยไม่เท่ากับวันธรรมดาเนาะ
กับวันหยุด นักขัตฤกษ์ใช่อันนี้ก็จะเพิ่มไปอีกถ้าจำไม่ผิดนะราคาที่แปะไว้อะ ถ้าเป็นวันเสาร์กับวันนักขัตฤกษ์อะค่ะก็จะเป็น18,000แต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยจำไม่ได้ว่า14,000หรือ16,000จะประมาณนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าช่วงที่เรามาเนี่ยก็ จะเป็นช่วงโปรโมชั่นเนาะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงโควิดด้วยนะคะเราได้มาในราคา เท่าไหร่คะ
10,000 บาท 10,000 บาทก็ลดมาประมาณ4,000หรือ6,000ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ซึ่ง 10,000 บาทเนี่ยจะเป็นราคาสำหรับการเข้าพักวันอาทิตย์ถึง วัน ศุกร์เนาะก็คือวัน
วันธรรมดาใช่
คืนวันธรรมดานะคะ
ที่ไม่ใช่วันเสาร์
อืม ค่ะแล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีจริงๆมีโปรโมชั่นด้วยสำหรับคนที่มาพักแบบพูลวิลล่านะคะเขาจะให้ตัว
หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์
extra person นะคะ2คนนะคะอย่างเช่นตอนวันนี้เรามาพักห้อง4คนเนาะ
ค่ะ
ก็จะบวกอีก2คนก็จะเป็น 6คนนะคะซึ่งรวมอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ถ้าเกิดมากับกลุ่มเพื่อนหรือว่าครอบครัวเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มนะคะก็จะตกคนละ
ใช่ใช่
1,000กว่าบาทเนาะถ้ามา6คน นะ
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นการรีวิว ห้องพักประเภทพูลวิลล่าของโรงแรมลาคาเซต้าในเครือทอสคาน่าเขาใหญ่ของเรานะคะก็หวังว่าการรีวิวครั้งนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่พักเนาะที่เป็นแบบพูลวิลล่าในโซนเขาใหญ่นะคะไม่มากก็น้อยแล้วก็อันคลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรกของช่องเราเลยแล้วคลิปต่อไปเนี่ยเราจะไปที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามกันด้วยนะคะ